أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกๆท่านนะครับท่านพี่น้องครับรายการของเราเนี่ยเข้าใจอัลกุรอานตามวิถีสลัฟ ถ้าจะเข้าใจกุรอานตามวิถีสลัฟนี่ก็ ก็อย่ามาเอาตัฟซีรอย่ามาเอาหนังสืออธิบายกุรอานเริ่มจากหลังยุคสลัฟอย่า ก็ถ้าอยากจะเข้าใจกุรอานตามสลัฟก็ไปดูกุรอานในยุคสลัฟเนี่ยมีอุลามะอะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ย ที่คนที่เรียกว่าตัวเองคณะเก่าเนี่ยก็ยอมรับอุลามะท่านนี้ มีท่านไหนบ้างที่ท่านยอมรับและเรายอมรับตรงกันเนี่ยแล้วเขาเขียนตัฟซีรเอาไว้เขาเขียนตำรับตำราเอาไว้ ไปดูเดี๋ยไปดูด้วยกันเพราะเรานับถือเขาทั้งคู่ใช่ไหมเรายอมรับเขาทั้งคู่ใช่ไหมเราไปดูด้วยกันเขาเขียนตำราเล่มไหนไว้ไปเริ่มจากเขาไปเริ่มจากยุคสลัฟ ไม่ใช่ว่าอุลามะอะลิสซุนนะห์ในยุคสลัฟอธิบายกุรอานไม่ตรงตามใจท่านไม่ตรงตามแนวทางหลงผิดที่ท่านเป็นอยู่ ท่านก็ไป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 ซบอกอุลามะหลังยุคสลัฟ เนี่ยสุดท้ายเป็นแบบนั้น สุดท้ายก็ไม่เอาสลัฟจริงๆแล้วก็ไปเอาไปตีความคำพูดอุลามะยุคสลัฟที่เขามาอธิบายกุรอานเพื่อจะให้ชัดแต่ท่านดันไปตีความคำพูดเขาต่ออีกทีหนึ่ง เห็นไหมเป็นแบบนั้นแต่เวลาอุลามะ ที่อยู่ในยุคสลัฟท่านใดเนี่ยนะ อธิบายกุรอานตามความเชื่อของท่านแล้วมันก็มันก็ตามความเชื่อเราด้วยเพราะสอดคล้องกันเนี่ยท่านปล่อยมันผ่านไปไม่สนใจเออมันชัดเจนอยู่แล้วมันชัดเจนท่านไม่คิดมากไม่ตีความเลยเพราะมันชัด มันชัดแล้วมันสอดคล้องกับแนวทางท่าน แต่เวลาอุลามะอะลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ในยุคสลัฟเนี่ยอธิบายกุรอานแต่มันไปขัดแย้งกับแนวทางท่านเนี่ยชัยรอเนี่ยนะ ท่านโอ้โหเล่นใช้ปรัชญากับอุลามะท่านนะไม่ได้คำพูดนี้เนี่ยมันต้องตีความเป็น กลับกลายเป็นว่าคำพูดอุลามะที่จะมาอธิบายกุรอานหะดีษนะท่านท่านกลับกลายเป็นว่าท่านต้องมานั่งอธิบายคำพูดอุลามะต่ออีกที เพราะมัน ไม่เพราะมันไม่ตรงกับแนวทางท่านมันไม่สอดคล้องท่านเลยต้องมานั่งตีความคำพูดอุลาอุลามะอีกทีนี่คือไม้ตายของอาชัยรอ นี่คือไม้ตายอาชัยรอเป็นนิสัยที่ไม่ดี นิสัยแย่มากถ้าทำแบบนี้แต่ที่อุลามะอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ในยุคสลัฟโอ้อธิบายกุรอานชี้แจงอายะนั้นอายะนี้ซึ่งไปสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านเชื่ออยู่โอ้ยท่านท่านโอเคนี่เนี่ยเขาอุลามะเขาอธิบายเราต้องฟังเขาท่านไม่เห็นมานั่งใช้ปรัชญามานั่งตีคงตีความคำพูดอุลามะต่ออีกทีนึงล่ะทำไมไม่เป็นแบบนั้นบ้าง เพราะมันสอดคล้องไง ทีนี้เวลามันไม่สอดคล้องกับแนวทางท่านเนี่ยท่านไม่ใช่ว่าจะมานั่งตีความอย่างนั้นท่านก็คือ เอาอะไรไม่ได้แล้วอะไรที่สอดคล้องกับท่านท่านยอมรับปล่อยให้มันเป็นไปอุลามะพูดชัดแล้วอุลามะพูดชัดแล้วแต่อุลามะคนไหนอธิบายกุรอานไม่ตรงตามแนวทางท่านอุลามะคนนี้ยังไม่ชัดยังไม่ชัดต้องมาตีความคำพูดอุลามะคนนี้ต่ออีกทีนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยแนวทางอาชัยรอจะเจอความจริงได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราต้องดักทางเขาเขาให้ทันนะ ดักทางเขาให้ทัน ในอุลามะคนไหนที่ไม่เขาไม่สบอารมณ์ อุลามะคนนี้จะขัดแย้งกับแนวทางเขาบ่อยๆไม่ได้เขาต้องตีความตีความตีความ หรือไม่ก็ discredit อุลามะคนนั้นไปเลยอุลามะคนนี้ไม่ได้อยู่ในแนวทางอะลิสุนนะอุลามะคนนี้หลงหลงไม่เอาเราไม่เอาอุลามะคนนี้เห็นไหมเขาจะเขาจะ discredit ที่ตัวอุลามะไปหรือ ถ้าเขานับถืออุลามะคนนั้น ถ้าเขานับถืออุลามะคนนั้น เขาก็จะตีความคำพูดอุลามะคนนั้น ที่ไม่สอดคล้องกับแนวทางเขาเขาจะตีความคำพูดเขาเลยอุลามะท่านนั้นเลยนี่บอกพี่น้องให้ทันแนวทางนี้ไปด้วยนะครับแนวทางที่หลงผิดทุกๆแนวทางเลยจะใช้สูตรนี้แต่แนวทางอาชัยรอเนี่ยจะเป็นอาการหนักหน่อยที่จะใช้ลักษณะแบบนี้อ้าวอาจารย์มีนเชิญครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อาจารย์ชริฟเดี๋ยวเรายกหลักฐานเพิ่มเติมในเรื่องการเห็นอัลลอฮ์กันดีกว่า
อ่าอาจารย์ต้องชี้แจงอายะที่อ่านั่นด้วยนะ
ก็เอ่อ
ที่สายตาไม่เห็นอะไร
อ่าอ่าเดี๋ยว
อ่ารายละเอียดนิดนึง
ยกอีกทีก็คือ พวกมุอ์ตะซิละห์คือคือกลุ่มที่ปฏิเสธการเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีหลักๆญะฮ์มียะห์
อืม อืม
มุอ์ตะซิละห์
อาชัยรอ
อัชชัยรอห์เนี่ยเห็นแบบไม่มีไม่ต้องใช้ตาเห็น
อ๋ออาชัยรอยอมรับว่าเห็น
ใช่
อื
อันนี้นี่นี่มาครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำนะ
ม <laughs> คือไม่เห็นด้วยตาเนี่ยตากะโหลกแหละ
ใช่ ใช่
แต่เห็นด้วยตาใจ
เห็นในตาใจ
อ่าอาชัยรอเนี่ยมาแบบ
ชีอะห์ก็ด้วย
อื
คอวาริจก็ด้วย
ม ปฏิเสธไม่เห็น
ไม่เห็น
อืม
นะทั้งหมดเลย
อืม
นะ
อะไรกันนักหนาวะ
แล้วก็บางบางพวกที่อ้างตัวเองว่าเป็นซุนนะห์ในประเทศไทย
อะไรบางพวกที่อ้างตัวเองเป็นซุนนะห์
ก็บอกว่าไม่เห็น
ซุนนะห์ภาษาอะไร
ไม่รู้เขา ก็ซุนนะห์ไม่ทำบิดอะห์ไงแค่นั้นอ่ะอืม
อืม อ๋อซุนนะห์ไม่ทำอิซิกุโบ
ใช่อ่ะเดี๋ยวมาดู
แต่อืม
เขาบอกว่าเขายกอายะห์กุรอานมาเพื่อจะ ยืนยันว่าอัลลอฮ์ไม่ถูกเห็น
คนเหล่าเนี้ยนะ
ใช่เขาไปยกอายะห์กุรอานในซูเราะห์
อืม
ลำดับที่หก
ครับ
โองการที่หนึ่งร้อยสามอัลลอฮ์บอกว่าลาตุดริกุฮุลอับซอร วะฮุวะยุดริกุลอับซอร
อืม
สายตาทั้งหลายไม่เข้าถึงพระองค์
อืม
แต่พระองค์เข้าถึงทุกสายตา
อ่า
อืม
ก็ดูเหมือนจะเข้าท่าเหมือนกันนะ
จะเข้าท่าแต่จริงๆแล้วคำว่าลาตุดริกุฮุลอับซอรเนี่ยตุดริกุฮเนี่ย
เออ อิดรอกเนี่ยอืม
มาจากคำว่าอัลอิดรอก
อืม
ซึ่งหมายถึงการที่มีอุปสรรคขัดขวาง นะคือมันไม่ได้บ่งชี้ถึงว่าสายตาไม่มีคุณสมบัติที่จะเห็น
อืม
แต่มันบ่งชี้ถึงว่าสายตามันเกิดปัญหาบางอย่างที่ขวางมันไม่ได้ปฏิเสธการขวางอ่าประทานโทษ
การมอง
มันไม่ได้ปฏิเสธการเห็นแต่มันปฏิเสธการเข้าถึง
เห็นอืมการเห็น อืมไอ้คำเนี้ยนะอิดรอกเนี่ย
อันเนื่องจากมีปัญหาใช่ นะคำนี้ปฏิเสธการเข้าถึง
โอเค โอเค
นะซึ่งเราไม่สามารถใช้โองการอัลกุรอานนี้มาเป็นหลักฐานได้
ว่าวงการนี้กว้างๆอ่ะ
ใช่ ใช่โองการนี้กว้างๆเราก็ต้องไปดูโองการอ
อืม ชื่ัดๆ
นๆในอัลกุรอานอาจารย์ชริฟ
เจาะ อืมเจาะเจาะ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเตือนนะเรื่องของการใช้อายะห์กุรอานอันเดียว แล้วก็ เขาเรียกว่า
เอาอันนั้นแหละ
เอาอันนั้นอ่ะ
สบอารมณ์ตัวเอง
ใช่สบอารมณ์เช่นในซูเราะห์อัลอิมรอนโองการที่เจ็ดอัลลอฮ์บอกว่าฟะอัมมัลลซีนะฟีกุลูบิฮิมไซกุนฟะยัตตะบิอูนะมาตะชาบะฮะมินฮุบติฆาอัลฟิตนะฮ์วะบติฆาอะตะวีลิ
อืม
อัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากว่าสำหรับผู้ที่ คนที่หัวใจเขามีโรคเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็จะแสวงหาโองการอัลกุรอาน
อืม
นะที่ไม่ชัดเจน
อืม
อายะฮ์มุตะชาบิฮัต ที่มันไม่ชัดเจน
คลุมเครือยังไม่ชัดเท่าไหร่อืม
คลุมเครืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยมาเป็นหลักฐาน
อืม
ในการยึดถือตีความเพื่อแสวงหาความวุ่นวาย
อืม
เนี่ยคนพวกนี้หรือที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ อันนิสาโองการที่แปดสิบสองเราบอกอัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานะวะลาวกานะมินอินดิฆอยริลละฮ์ละวะญะดูฟีฮิอิคติลาฟันกะซีรอ
กะซีรออืม
อัลลอฮ์บอกว่าถ้าหากว่าเจ้า เจ้าเจ้าทำไมไม่ไม่ไตร่ตรอง ทำไมไม่ไตร่ตรองทำไมไม่พิจารณาว่าว่าตัวอัลกุรอาน
อืม อืม
ถ้าหากว่ามันมาจากผู้อื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์แล้วไซเจ้าจะพบความขัดแย้งกันเองอย่างมากมาย
อืม อืม
กลุ่มมุอ์ตะซิละห์เนี่ยทำเหมือนกับว่าอัลกุรอานนี่ขัดแย้ง
อืม
บางโองการบอกเห็นบางโองการบอกไม่เห็น
เออเออใช่
อย่างเงี้ยเนี่ยทำตัวอย่างเงี้ย
อืม
หะดีษอีกอะไรต่อมีเต็มไปหมด นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกุรอานจาชริฟ
อาจารย์เดี๋ยวอันที่แบบในใจมีโรคไปเอาอายะที่คลุมเครือนี่ไอ้ซูเราะห์อะไรนะ
ซูเราะห์อัลอิมรอน
อ๋อซูเราะห์ที่สามอายะห์เท่าไหร่นะ
เจ็ด
โอเค
นะ
อืมอืม
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลกิยามะห์ ซูเราะห์ลำดับที่เจ็ดสิบห้าโองการที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม
อืม
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวุญูฮุยยะมะอิซินมาฎิเราะห์อิลาร็อบบิฮานาซิเราะตุน
อืม
เนี่ย อัลลอฮ์บอกว่าในวันนั้นหลายใบหน้าจะเบิกบานจ้องมองไปยังพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา
ครับ อืม
คือมนุษย์จะมีสีหน้าที่เบิกบานมีความสุขมาก
อืม
เพราะได้เห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นท่านอัตอ ท่านอัตอเป็นใคร
เออเป็นใคร
เป็นนักวิชาการในยุคสลัฟได้รายงานจากท่านอิบนุอับบาส
อืม อืมอันนี้ซอฮาบะห์เลย
อิบนุอับบาสอธิบายโองการนี้ว่ากอละอิลัลลอฮินาซิเราะห์ก็คือเราจะมองอัลลอฮ์
อืม
เห็นอัลลอฮ์ นะ
ครับ
ซึ่ง สายรายงานนี้บันทึกอยู่ในหนังสือซาดุลมาซีร ฟีอิลมิตตัฟซีร ของท่านอบุลฟารอจอิบนุโจซี
อืม
นะอันนี้หลักฐานที่หนึ่งเสริมทีนี้เดี๋ยวมาดูหะดีษ
โอ้โหหะดีษนี่เยอะเลยไหม
เป็น หะดีษยาวเป็นหะดีษที่อยู่ในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมหมายเลขที่หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
นะ
อืม
ท่านนบีเอ่อท่านนบีได้กล่าวไว้ว่าอิซาดะคอละอะฮลุลญันนะติลญันนะฮ์
อืมอืม
กอละยะกูลุลลอฮุตะบาระกะวะตะอาลาตุรีดูนะชัยอะ อะซีดุกุม
อืม อืม
ฟะยะกูลูนะอะลัมอะลัมตุบัยยิดวุญูฮะนาอะลัมตุดขิลนาอัลญันนะฮ์
อืม
วะตุนัจญินามินันนารกอละฟะยักชิฟุลฮิญาบ
อืม
ฟะมาอุตูชัยอะอะฮับบะอิลัยฮิมมินันนะฎร
อืม
อิลาร็อบบิฮิมอัซซะวะญัลนะ ท่านนบีได้กล่าวว่าเมื่อชาวสวรรค์เนี่ยได้เข้าสู่สวงสวรรค์แล้ว พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตรัสถามแก่พวกชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าพวกเจ้าต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมจากข้าอีกไหม
อืม
พวกเขาก็จะตอบว่า คือเหมือนจะบอกว่าไม่ต้องการแล้ว ไม่ใช่พระองค์ทรงทำให้ใบหน้าของพวกเราใสบริสุทธิ์แล้วดอกหรือคือเพียงพอแล้ว
อืมอืม
ไม่ใช่พระองค์ทรงให้พวกเราได้เข้าสวรรค์และรอดพ้นจากไฟนรกแล้วดอกหรือ แล้วพวกเราจะต้องการสิ่งใดอะไรอีกเหมือนเขาจะพูดอย่างนั้น
อ๋อ
อัลลอฮ์จึงทรงปลดฮิญาบ
สิ่งกั้นขวาง
ฟะยักชิฟุลฮิญาบทรง
อืม
ดึงฮิญาบลงปลดฮิญาบลง
อืม อืม
คือสิ่งที่กั้นขวางระหว่างพระองค์กับเขาลงสิ่งที่บังสายตาพวกเขา
อือหือ
ซึ่งไม่มีความโปรดปรานใดๆที่พวกเขาจะได้รับ เป็นคือจะเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว
เท่ากับการได้
คืออะไร มีมีนั่นนะซอรีอิลาร็อบบิฮิมอัซซะวะญัลนั่นก็คือการเห็นอัลลอฮ์
อ๋อ เลยอัลลอฮ์
ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืมอัลลอฮุมญันนามินฮุม
นะ
อืม
อันนี้คือหลักฐาน
อืม
อีกหลักฐานหนึ่งบันทึกอยู่ในโซฮีฮ์ของท่าน อิหม่ามบุคอรีโซฮีฮ์ของอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามบุคอรีรายงานเป็นสายรายงานที่เป็นสิ้นสุดที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์
อืม ครับ อืม
นะ อันอบีฮุรอยเราะห์ท่านอบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานมาไว้กอละอุนาซุน นะ คนบางคนคนทั้งหลายได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ว่ายารอซูลุลลอฮ์ฮัลนะรอร็อบบะนะยอมัลกิยามะฮ์เราจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะฮ์ไหม
อืม
กอละฮัลตุฎอรูนะฟิชชัมซิไลซะดูนะฮาซะฮาบุน
อืม
ท่านนบีบอกว่าพวกท่านประสบปัญหาในการเห็นดวงอาทิตย์ในวันที่ไม่มีเมฆบ้างไหม
ไม่ไม่
คือในวันที่มันไม่มีเมฆอะไรบดบัง
ไม่มีปัญหา
ท่านเห็นดวงอาทิตย์ชัดไหม
เห็นชัดเลย
นะ
อืม
พวกเขาก็บอกว่ากอลู ลาคือพวกเราไม่มีปัญหาอะไรเลยเห็นชัดมากยารอซูลุลลอฮ์
อืม อืม ครับ
นบีก็ตอบว่าฮัลตุฎอรูนะฟิลกะมะริไลละตัลบัดริไลซะดูนะฮุซะฮาบุน
อืม
ท่านนบีว่าแล้วในคืนวันเพ็ญ ที่ไม่มีเมฆหมอก
เมฆ มาบัง
มืดมน สุริยคราสเลยไม่มีมาบังเนี่ยนะ
ดวงจันทร์ฮะ
เจ้าเห็นดวงจันทร์ชัดเจนไม่มีปัญหาในการเห็นไหม
อืมก็เห็นชัด
ก็ลูลายารอซูลุลลอฮ์ไม่เห็นไม่มีไม่ใช่ไม่
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรเลยโอ้รอซูลุลลอฮ์เห็นดวงจันทร์ชัดมาก
อืม
นบีก็บอกฟาอินนะกุมตะเรานะฮุยอมัลกิยามะติกะซาลิก เจ้าเนี่ยจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากะซาลิกเช่นนั้นแหละ
เช่นนั้นมันก็ชัดอาจารย์
เช่นนั้นก็คือเช่นที่เจ้าไม่เคยขัดข้องในการเห็นดวงอาทิตย์เจ้าก็จะเห็นอัลลอฮ์
ก็คือก็คือ ไม่ไม่มีอะไรบดบัง แบบไม่มีอะไรบดบัง
แบบไม่มีอะไรบดบังเป็นการตัชบีฮ์แบบอนุญาตอันนี้
เออ ตัชเบียฮ์คือเปรียบ
เปรียบเทียบระหว่างอัลลอฮ์กับดวงจันทร์
กับดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อืม
แต่ไม่ใช่เปรียบเพื่อให้อัลลอฮ์กับดวงจันทร์เหมือนกัน
เหมือนกันอืม
แต่เปรียบว่าสภาพ
ความชัด
ที่มนุษย์จะได้รับจากอัลลอฮ์
อืม อืม
กับจะได้รับจากดวงจันทร์นั้นเหมือนกันคือความชัดเจน
อ๋อโอเคความชัดนะ
อันเนี้ยคือการตัชบีฮ์แบบที่อนุญาต
โอเค
นะ
อันนี้อันนี้ใครรายงานนะอาจารย์
บุคอรี
บุคอรีใช่ไหมโอเค
อ่า นะบุคอรีรายงาน
อ้าว บุคอรีนะไม่ต้องถามแล้วนะ
ท่านอบูบักรบินอบีดาวุดลูกชายของอบูดาวุดนะ
อืม
ซึ่งอิหม่าม ซะฮบีก็บอกเป็นคนซิกอฮ์อย่ามาอ้างว่าเป็นคนดออีฟนะ
เอาคือข้อสรุปของคนคนนี้คือเชื่อถือได้
ใช่เชื่อถือได้นะ
เอาละอืม
ท่านอบูบักรบินอบูดาวุด บินอบีดาวุดได้รายงานว่าท่านอิหม่ามมาลิก รอฮิมะฮุลลอฮ์ปราชญ์ยุคสลัฟบอกว่าไงจะสริปอันนาซุยันซุรูนะอิลลัลลอฮิตะอาลายะมัลกิยามะฮ์บิอายุนิฮิม
อืม
อิหม่ามมาลิกบอกว่ามนุษย์นั้นพวกเขาจะมองไปยังอัลลอฮ์ผู้สูงสูงส่งในวันกิยามะฮ์ด้วยกับบรรดาดวงตาของพวกเขา
อืม
รายงานนี้เนี่ยอาจารย์ชริฟ
ครับ
บันทึกอยู่ในหนังสือ แป๊บหนึ่ง
อืม
หาหนังสืออยู่
อิหม่ามมาลิกพูดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอเค
บันทึกอยู่ในหนังสือที่มีชื่อว่าอัชชะรีอะห์
อิหม่ามอาจุรี
ใช่
อืมเป็นสลัฟท่านหนึ่ง
นะ บันทึกอยู่ในหนังสืออัชชะรีอะห์ เล่มสองหน้าเก้าแปดสี่ส่วนใครก็ตามแต่ที่มีปัญหาว่าท่านอบูบักรบินอบีดาวูดเป็นคนตออิฟอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
ไปดูในกิตาบอัลมาซอฮิฟของท่านอบูบักรเองในบทนำ
อืม
มีการเขียนตอบโต้ชี้แจงอย่างละเอียด
ว่าว่า
ว่าเขาไม่ใช่คนดออิฟ
โอเคอืม
อ่ะไปดูอัลลามะฮ์อัลฮาฟิซอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์
อืมโอเคไปเลยอาจารย์ต่อเลย
กัน ฮาฟิซ อิบนุกะซีร
อืม
วะฮบีหรือเปล่าไม่รู้
อัลลอฮ์
นะ บอกว่าไง
ลูกศิษย์ลูกศิษย์อิบนุตัยมียะห์อืม
อายะห์กุรอานที่บอกว่าอีลาร็อบบิฮะนาซิเราะห์จ้องมองไปยังพระผู้อภิบาลของพวกเขาเนี่ย
อืม ครับ
ไอ แปลว่าหมายถึงอิบนุกะซีรบอกตะรอฮูอายานะ
อืม
เราจะเห็นอัลลอฮ์
อืม
อายานะ
ด้วยตา
ด้วยตากามารอวะฮุลบุคอรียูเราะฮิมะฮุลลอฮ์ฟีซอฮีฮิฮิ
อืม
ดังที่อิหม่ามบุคอรีได้รายงานไว้ในซอฮีฮ์ของท่านขออัลลอฮ์เมตตาท่านซึ่งมีหะดีษใจความว่า
อืม
อินนะกุมซะตะเรานะร็อบบะกุมอายานะ
อืม
นะ นั่นก็คือแท้จริงแล้วนบีได้กล่าวว่าพวกเจ้าจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเจ้าของเจ้าด้วยกับดวงตา
อืม
วะกอดซะบะตัตรุอยะตุลมุมินีนลิลลาฮิอัซซะวะญัลฟีดาริลอาคิเราะห์ฟิลอะฮะดีษซิฮะห์ คือมันได้ถูกยืนยันแล้ว
อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับว่าผู้ศรัทธาจะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ จากหะดีษซอฮีฮ์
อืม
หลายหลายหะดีษ
อืม อืม
นะ มินตุรุกิน มินตุรุกินมุตาวาติรตินอินดะอิมมะติลหะดีษ และเป็นหะดีษที่ยิ่งกว่าซอฮีฮ์ซะอีก
มีหลายสายรายงานมากนะ
มุตาวาติร
อืม
ยิ่งกว่าซอฮีฮ์ซะอีก
อืม
ณที่อิหม่ามแห่ง ชาวหะดีษ
อืม
นะ อืม
นี่นี่ตัฟซีร
ตัฟซีรอิบนุกะซีรนะเนี่ยอิบนุกะซีรกล่าวไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราไปดู
อืม
กล่าวไว้ที่ไหน
โอเค กล่าวไว้ในตัฟซีรของท่านใช่ไหม
อืมกับตรงอายะห์นั้นแหละแต่หาก็หา
อืม
คือท่านบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นหะดีษที่ไม่อาจคัดค้านและปฏิเสธได้เลย
อืมอืม
นะ ท่านอิบนุกะซีรกล่าวไว้ในตัฟซีรอัลกุรอานอัลอาซีมเล่มแปดหน้าสองเจ็ดเก้า
อืม อืม
นะ
โอเค
อืม
นี่
มี
โอเค
นักวิชาการบ้านเราเอ่ยชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
อืม ไม่ต้องเอ่ย
ต้องเอ่ยนะ
<laughs> ทำไมมีอะไร
เขาเขียนหนังสือเอ่ยชื่อหนังสือได้ไหม
เออซื้อได้ซื้อเอ้ย
นะ เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง นะ เขาบอกว่าชื่อหนังสือว่าการนมาซตามสุนนะห์ คุณไม่เคยเขียน
อืม อ่าอ่าแล้วก็
หลายเล่มจบนะอันนี้ผมวิจารณ์ตามวิชาการนะ
วิชาการอ่า
หน้าหนึ่งเจ็ดห้า
การนมัสตามซุนนะห์ใช่ไหม
หน้าหนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าอ่าทำไมจะแล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องการมองเหรอ
นะ เอ๊ะเล่มไหนผมลืมจดมาต้องมาอัพที
ไม่เป็นไรแล้วมันเกี่ยวกับการมองยังไง
เขาเขียนว่า อัลลอฮ์มิทรงเป็นอาตมันที่เราจะเห็นได้โดยตา
เอาแล้ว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 
นะ เรารู้จักพระองค์จากคุณลักษณะทั้งหลายของพระองค์เท่านั้น
อัลลอฮ์
ผู้ใดอ้างว่าสามารถเห็นอัลลอฮ์ได้ผู้นั้นโกหก
โอ้
ดูพูดแต่
ย อัลลอฮ์นะหะดิษนี่กุรอานอีกหะดิษอีก
แต่แต่บางบางคนตีความว่าเฮ้ยไอ้นี่เขาบอกว่าอัลลอฮ์ในบนโลกนี้เราเห็นไม่ได้ใครบอกว่าเห็นอัลลอฮ์คนนั้นโกหก
ตีความว่าบนโลก
เขาจะเอางั้นบนโลก
อ่า
ประเด็นก็คือเขาพูดคำนี้หลังจากยกหะดีษที่นบีบอกว่าจะเห็นอัลลอฮ์เหมือนดวงจันทร์นะ
อ๋อเหรอก็แสดงปฏิเสธเห็นโลกหน้า
ใช่
อืมไม่ก็จะยกหะดิษนั้นมา
นั่นแหละเขาก็ไปตีความหะดีษนั้นไปเพราะหะดีษนั้นพูดถึงการเห็นโลกหน้าแล้วเขาก็มาดักไว้เลยว่าเห็นไม่ได้
โลกหน้าเออ ใช่
นะ
อัลลอฮ์ดูเห็นไหม
นี่เป็นเรื่องที่
นี่เขียนเขียนหนังสือละหมาดตามซุนนะห์
อืม
แต่ตัวเองอะกีดะห์ไม่ตามซุนนะห์
ไม่ตามสุนนะ
อัลลอฮ์ภาคปฏิบัติตามอะกีดะห์สำคัญกว่าไม่ตาม
นะ ไม่ว่าเราจะยาวแค่ไหนก็
นั่นแหละภาคปฏิบัติเนี่ย
ภาคปฏิบัติ
แต่ว่าอะกีดะห์เสีย
อืมแต่คนที่ไปตำหนิคนอื่นว่าเขาหางหมา
อืม
เขาสั้นไม่ใช่ซุนนะ
แต่ตัวเอง
ใส่เสื้อเชิ้ตไม่ใช่ซุนนะอย่างเงี้ยแต่ตัวเองปกป้องคนที่มีอะกีดะห์อย่างนี้
แต่ตัวเองเรื่องอะกีดะห์ อัลลอ
เนี่ย
ฮ์นี่ด่าน
ความยุติธรรมอยู่ไหน
นี่ด่านสองชัดๆด่านสองไม่ผ่านเลยนะเชื่อแบบเนี้ยนะถ้าฝืนอย่างเงี้ยไม่สอบไม่ผ่านด่านสองอ่ะ
อืม อืม อืม
ออกจากแนวทางที่สุนนะง่ายๆอ่ะ
นะ
อาจารย์เอ้ยกุรอานไม่รู้กี่อายะห์นะ
ใช่
หะดีษอีกไม่รู้กี่บท
อืม
แล้วเล่นเอาง่ายๆใครเชื่อว่าเห็นอัลลอฮ์ในโลกนะโกหกเอาง่ายๆสั้นๆเงี้ยเลยนะ
อืม ใช่
อัลลอฮ์นี่ชวนหัวมากอาจารย์
ชนหัวใช่ชนหัว
<laughs> ชวนหัวนะ
นะ ต้องไปฉลองแว่นใหม่
อัลลอฮฺอักบัรกะบีร
เพื่อจะได้อ่านกุรอานเข้าใจมากขึ้น
อืมต้องไปตัดแว่นใหม่ได้แล้วอย่างงี้
นะ อืม
อาจารย์หมดเวลาแล้ววันนี้
หมดเวลาแล้ว
อ้าวพี่น้องผมทวนนะ กุรอานที่จะยืนยัน ให้กุรอานเนี่ยบอกไปแล้วตอนที่แล้วอ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกอีกก็ได้ซูเราะห์ อันอันอามซูเราะห์ที่หกอายะห์ที่หนึ่งร้อยสาม นะยืนยันว่าเห็นอัลลอฮ์ หะดีษมุสลิม นะครับหะดีษบุคอรี อิหม่ามอายุรีได้บันทึกอิหม่ามอายุรีเป็นอิหม่ามซะลัฟอะลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ในยุคซะลัฟด้วยอิหม่ามอายุรีได้เขียนหนังสืออัชชะรีอะห์ชื่อหนังสือนะเล่มที่สองหน้าที่เก้าร้อยแปดสิบสี่ยืนยันว่าได้เห็นอัลลอฮ์ อิบนิกะซีรได้กล่าวไว้ในตัฟซีรของท่านคนที่อ้างตัวเองเป็นคณะเก่าเนี่ยนะอิบนิกะซีรนี่เขานับถือมากนะ
อืม
นะก็ยืนยันเอาไว้เปิดไปเปิดตัฟซีรได้เลยนะ เล่มที่แปดหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้ายืนยันว่าได้เห็นอัลลอฮ์ปฏิเสธไม่ได้หลักฐานหะดีษเพียบหะดีษระดับมุตวาติรโกหกไม่ได้ด้วยอิบนุกะซีรยืนยันแล้วนี่ใครไม่รู้มาจากไหนมาเขียนหนังสือละหมาดตามซุนนะห์ละหมาดตามซุนนะห์แต่อะกีดะห์ไม่รู้เละยังไงแล้ว
เขาเขาบอกว่าตัฟซีรมุกะซีรเป็นตัฟซีรสมัยกลางโบราณ
เนี่ย เอาว่าตัฟซีรอิบนุกะซีรอีกโอ้โหเห็นไหมโจมตีที่ตัวอิบนุกะซีรเลยจบเลยคราวนี้ไม่ต้องพูดแล้วนี่เห็นไหมชัดๆเลยอย่างเงี้ย ชัดๆเลยด่านสองเนี่ยไม่ผ่านแล้วออกเนี่ยแนวทางอะลิสุนนะห์จะไม่รู้ไปไหนตอนไหนไปแล้วนะครับฝากพี่น้องเอาไว้หะดีษไม่รู้เท่าไหร่กุรอานไม่รู้กี่อายะห์ยืนยันว่า เราจะได้เห็นอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะถูกมองเห็น ในวันกิยามะห์ฝากพี่น้องเอาไว้อ้าวเดี๋ยวตอนต่อไปเรามาพบกันจะมีเนื้อหาสาระอย่างไรสำหรับวันนี้จากลาด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์